ปีใหม่แบบนี้ครับ มีใครกำลังมองหาของขวัญให้กับน้องๆที่บ้านอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วครับ นี่คือ TCL Tab เจ็ด Lite แท็บเล็ตสเปคดี ราคาย่อมเยา มาพร้อมกับโหมดเด็กในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รุ่นนี้จะเป็นยังไง น่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้ผมมารีวิวให้ดูครับ เยอะสวัสดีครับ ผมแม็กเองครับ รีวิววันนี้ครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งครับสำหรับค่ายนี้นะฮะ ที ซี แอล นั่นเองครับ แน่นอนครับก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสรีวิว smartphone ของค่ายนี้ไป แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆนะครับ กลับมาวันนี้ครับเราอยู่กับแท็บรุ่นล่าสุดจาก ที ซี แอล ครับ ส่งตรงมาแบบสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ ข่าวดีครับ ในรุ่นนี้วางจำหน่ายในบ้านเราเปิดราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะเป็นของขวัญให้กับน้องๆ ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับ หรือว่าช่วงนี้ใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตที่เอาไว้ให้กับน้องๆ เรียนออนไลน์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับ TCL Tab เจ็ด Lite รุ่นนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของเขาเลยนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับ เขาจะมาพร้อมกับ Kid Mode หรือว่าโหมดเด็กนั่นเองครับ ซึ่งโหมดเด็กของเขาเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าโหมดเด็กที่เขาให้มาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะครับสามารถที่จะตั้งค่าการเล่นแอปต่างๆ หรือว่าเวลาการใช้งานต่างๆ ได้ รวมไปถึงเรื่องของการปรับแต่งหน้าจอ ป้องกันการใช้งานยังไงในวันนี้จะมารีวิวให้ดูก็แล้วกัน เริ่มแรกเลยครับ เรามาดูแพ็กเกจกล่องแล้วก็เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนก็แล้วกัน สิ่งที่เราจะต้องดูเนาะเพราะว่าเวลาที่เราซื้ออะไรสักอย่างเหมือนเดิมครับ เราจะต้องรู้ว่าหน้าตากล่องเครื่องศูนย์ไทยเป็นยังไงด้านในมีอะไรแถมให้เราบ้างสำหรับหน้าตาแพ็กเกจกล่องของ TCL Tab เจ็ด Lite รุ่นนี้นะครับ ลักษณะต่างๆ ตามที่ทุกคนเห็นเลย มาพร้อมกับโทนสีกล่องที่เป็นสีขาว ด้านหน้ามีตัวเครื่องแล้วก็เขียนคำว่า TCL Tab เจ็ด Lite นะครับ ด้านหลังมีบอกสเปคครับ ในรุ่นนี้ครับหลักๆแล้วครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับรองรับการใช้งาน Wi-Fi ซึ่งไม่สามารถที่จะใส่ซิมใช้งานได้สำหรับรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู แบบ Quad Core มีกล้องหน้าและหลังมาให้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้าน มีแรมมาให้ หนึ่งกิก รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ แบตเตอรี่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็มาพร้อมกับ Android สิบ Gold Edition นั่นเองครับ พอเราเปิดออกมาด้านในนะครับ สิ่งที่มีแถมเลยนะครับ ก็จะมีสายชาร์จที่เป็นแบบ Micro ยู เอส บี มาให้ หนึ่ง เส้น มีสมุดคู่มือการใช้งานเบื้องต้นมาให้นะฮะ ทุกอย่างจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะ ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจอะไรก็สามารถเข้ามาเปิดอ่านได้นะ แล้วก็มีใบ warranty card นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้รับประกันเครื่องศูนย์ไทยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับ เป็นปลั๊กกลมๆดำๆแบบนี้นะครับภายในกล่องจะไม่มีเคสมาให้นะครับ แล้วก็ไม่มีฟิล์มมาให้ ด้านในจะมีสมุดการใช้งาน ใบรับประกัน มีอะแดปเตอร์ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้นะครับ หลักๆของที่แถมมาจะประมาณนี้นะจ๊ะ ดูอุปกรณ์ไปแล้ว เดี๋ยวต่อมาเรามาดูดีไซน์กันบ้างดีกว่าครับสำหรับ TCL Tab เจ็ด Lite รุ่นนี้ครับ เป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ โดยในรุ่นนี้นะฮะ ด้านหลังที่เขามีมาให้เนี่ยจะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นพลาสติก แล้วก็มีการเล่น texture จุดๆๆๆๆตามที่ทุกคนเห็นเลยวัสดุต่างๆทำออกมาได้ดีสมราคา ด้านหลังตรงนี้ครับมาพร้อมกับโลโก้ ที ซี แอล ครับตำแหน่งการใช้งานต่างๆ ด้านขวามีปุ่ม power แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดเสียงมาให้ ด้านบนตัวเครื่องครับมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จที่เป็น micro ยู เอส บี นะครับแล้วก็มีรูแจ็ค สามจุดห้า มาให้ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะมีสล็อตที่เอาไว้สำหรับเพิ่ม เอส ดี card มาให้นะครับตัวเครื่องมีมาให้ สามสิบสอง กิกสามารถเพิ่มได้อีกนะด้านหน้าหน้าจอครับในรุ่นนี้ครับแน่นอนมาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วครับสีสันหน้าจอความคมชัดก็อยู่ในเกณฑ์ที่ทำออกมาได้ดีสมราคานะครับตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะฮะความสว่างหน้าจอเท่าที่ลองก็ถือว่าให้มาดีนะสู้แสงแดดได้สบายๆขอบจอที่มารุ่นนี้เนี่ยอาจจะดูหนาๆหน่อยแต่โดยรวมเรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมคิดว่าด้วยขนาดที่เขาให้มาวัสดุที่ให้มาน้ำหนักที่ให้มาแล้วก็ความหนาของตัวเครื่องที่ให้มาเนี่ยหยิบจับใช้งานได้แบบสบายๆแน่นอนการใช้งานต่างๆครับในรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับจะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ เป็นแบบ Gold Edition นะครับซึ่งแน่นอนครับในรุ่นนี้นะครับถ้าเราจะพูดถึงซอฟต์แวร์นะครับก็จะมาพร้อมกับ Android แบบเพียวๆ clean clean ที่มีหน้าตาแอปหลักๆมาให้ประมาณนี้นะครับแอปที่ให้มาก็ถือว่าให้มาไม่ได้เยอะอะไรแล้วก็แอปขยะที่ให้มาก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากสามารถใช้งาน Facebook Lite ได้นะครับมีโหมดคิดมาให้หรือว่าโหมดเด็กมาให้นะครับมีเครื่องคิดเลขมาให้สามารถดูรายชื่อผู้ติดต่อได้ใช้งาน Google Assistant ได้การตั้งค่าต่างๆก็ประมาณนี้เลยนะครับการตั้งค่าต่างๆไม่ได้มีอะไรเยอะนะตามแบบฉบับของมือถือหรือว่าแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับ Android ที่เป็น Gold Edition นะครับจะเน้น clean clean pure ๆการใช้งานต่างๆนะครับในรุ่นนี้ก็จะรองรับ Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ จี การแสดงผลต่างๆนะครับในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Dark Mode มาให้ด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาตั้งค่าตัวอักษรให้ใหญ่ๆแบบนี้ได้ใครที่กังวลว่าน้องๆใช้งานนานๆกลัวมองไม่เห็นเราจะต้องไปเพ่งตัวหนังสือเวลาที่ไลน์หรือว่าทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับสามารถตั้งตัวหนังสือขนาดใหญ่ๆได้เลยนอกจากนี้นะครับในรุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นๆคลิปนะครับนอกจากจะเป็นแท็บเล็ตขนาด เจ็ด นิ้วที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ได้ Android ที่เป็น Android สิบ แบบ Gold Edition แล้วเนี่ยนะครับในรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับโหมดคิดนะครับซึ่งในส่วนของโหมดคิดเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าโหมดคิดที่เขาให้มาเนี่ยเพื่อนๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับสามารถเข้าไปตั้งค่าการใช้งานต่างๆให้เหมาะสมกับน้องๆได้แล้วก็ภายในโหมดคิดนะครับที่เขาให้มาเนี่ยจะมีแอปต่างๆที่ช่วยเสริมการเรียนรู้ให้กับน้องๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่มีมาให้นะครับการวาดภาพแล้วก็เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดอะไรเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งมีให้เราได้เล่นแบบเยอะมากๆเดี๋ยวผมยกตัวอย่างสักเกมหนึ่งให้ดูก็แล้วกันนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะจริงๆแล้วมีหลายเกมมากๆนะครับเกมนี้ก็จะมีชื่อว่าร้านขนมหวานของแพนด้านั่นเองนะครับมีภาษาไทยด้วยเห็นไหม
คอแห้งมากเลย
เกิดแห้งมากเลย
จะให้ชานะ
อ่ะก็จะเป็นเกมที่ทำอาหารนะ
อยากทำเครื่องดื่มอะไร
ตอนนี้ก็จะเป็นเกมที่เสริมสร้างพัฒนาการน้องๆนะครับ
เลือกรสไอศครีมที่ชอบ
เดี๋ยวผมจะลองทำไอศครีมนะช็อกโกแลตรสช็อกโกแลตอ่ะเราเติมนมไปนะครับ
รสช็อกโกแลต
แล้วก็ยังไงอีก
ผสมในเครื่องปั่น
อ่าผสมในเครื่องปั่นแล้วเราก็ปั่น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 เข้าไปเลย ใส่เครื่องปั่นไอศครีมกลายเป็นซอสไอศครีมมา แล้วก็ระเบิดตู้มเป็นโกโก้ครันหรือเปล่าแอบเอาโคนอะไรดีอะโคนนี้ละกันนะผมชอบกินโคนที่เป็นสามเหลี่ยมอ่าเหมือนที่จับแป๊บ เนี่ยเสร็จแล้วฮะ
กรุณาเลือกตกแต่งหน้าที่ต้องการ
แล้วก็มีท็อปปิ้งนิดนึงนะฮะใช่ไหมเขาเรียกท็อปปิ้งหรือเปล่าฮะตกแต่งหน้าเป็นน้องแพนดงแพนด้า
กรุณาใส่ส่วนประกอบที่อร่อย
โอ้โหมีเยอะแยะอ่ะใส่ดาวไปอ่ะนี่ฮะประมาณนี้ฮะทุกคนครับอันนี้คือเกมหลักๆที่เขามีมาให้นะครับจริงๆจะมีหลายเกมมากๆแล้วก็นอกจากเกมก็จะมีพวกการวาดลงวาดรูปอะไรอย่างนี้มาให้นะครับแล้วก็มีพวกคิดโจทีวีนะครับหรือว่ารายการทีวีที่เหมาะสำหรับเด็กนะครับนอกจากนั้นครับนอกจากที่จะมีแอปต่างๆที่มาช่วยเสริมสร้างพัฒนาของน้องๆแล้วนะครับในรุ่นนี้เนี่ยนะครับความเจ๋งเขานะฮะเรายังสามารถที่จะเข้าไปปรับตั้งค่าการใช้งานต่างๆได้ด้วยนะครับถามว่ามันทำยังไงอ่ะอย่างตอนนี้นะครับผมล็อกรหัสไว้นอกจากหน้านี้น้องๆจะไม่สามารถที่จะใช้งานแอปอื่นได้เลยหลังจากนั้นนะครับในรุ่นนี้นะครับในส่วนการตั้งค่านะครับก็จะมีให้เราเลือกเพศเลือกอายุวันเกิดน้องนะครับอันนี้ก็ไปลองเลือกกันแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับการควบคุมสำหรับผู้ปกครองเนี่ยนะครับก็จะมีให้เราปรับในส่วนการควบคุมเวลาเล่นมาให้นะครับมีโหมดถนอมสายตามาให้นะครับแล้วก็มีโหมดต่างๆมาให้ด้วยนะครับซึ่งมีตัวช่วยในส่วนของการตัดแสงสีฟ้ามาให้ด้วยนะครับใครที่กังวลว่าน้องๆนะครับใช้งานนานๆแล้วก็จะทำให้ตาเสียเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับทาง ที ซี แอล เขาก็ยังเคลมไปว่าหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยเป็นหน้าจอที่ออกแบบมาให้มีแสงกระพริบที่น้อยมากๆออกแบบมาเพื่อที่จะให้น้องๆใช้โดยเฉพาะนะครับเรื่องของการใช้งานสายตาน้องๆไม่เสียแน่นอนถ้าใช้งานนานๆมีโหมด อีบุ๊ก มาให้นะครับมีโหมดการแจ้งเตือนท่านอนมาให้มีการแจ้งเตือนความล่าช้ามาให้นะครับก็ลองมาปรับตั้งค่ากันแล้วก็ในรุ่นนี้นะครับเรายังสามารถที่จะควบคุมการเข้าเว็บไซต์ของน้องๆได้ด้วยนะครับอย่างผมเพิ่มเป็น YouTube น้องๆก็จะใช้งานได้เพียงแค่ YouTube เท่านั้นแล้วก็มีการควบคุมแอปต่างๆมาให้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกตั้งค่านะครับว่าพอน้องๆอยู่ในโหมดนี้เนี่ยอยากจะให้น้องๆใช้เพียงแค่แอปอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าได้เลยนะครับเพื่อที่จะป้องกันนะครับน้องๆเข้าไปเล่นเกมหรือว่าเข้าแอปที่ ไม่ดีอะไรประมาณนี้ ถ้าน้องๆจะเข้ามาปรับอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาปรับตั้งค่าได้ จะต้องรู้รหัสคุณพ่อคุณแม่ โดยรวมหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Kid Mode จริงๆแล้วมีอะไรให้เราได้ใช้งานเยอะมากๆ อันนี้คือหน้าตาแอปที่เราตั้งค่าเซตเอาไว้นะครับว่าอยากให้น้องเขาเนี่ยใช้เพียงแค่แอปเท่านี้ น้องๆก็จะสามารถใช้ได้เพียงแค่แอปเท่านี้เท่านั้น ส่วนเว็บไซต์นะครับ อันนี้คือเว็บไซต์ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ น้องๆก็จะสามารถเข้าได้เพียงแค่เว็บที่เป็น YouTube เท่านั้นนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไป adapt ได้นะ อยากจะให้ใช้งานเพียงแค่ Line หรือว่าใช้งานเว็บไซต์ของคุณครูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรียนออนไลน์ก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เลย น้องๆ ก็จะไม่สามารถเข้าไปท่องเว็บที่นอกเหนือจากนี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่เหมาะมากๆสำหรับน้องๆ จริงๆสำหรับในรุ่นนี้นะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ TCL Tab เจ็ด Lite รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตราคาประหยัดอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ สเปคที่ให้มาก็ถือว่าใช้ได้เลย เป็นแท็บเล็ตขนาด เจ็ด นิ้ว มาพร้อมกับแรมหนึ่งกิก รอม สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ มีแบตมาให้ สองพัน กว่ามิลลิแอมป์แล้วก็ได้กล้องหน้ากล้องหลัง สอง ล้านนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ได้มาเจาะจงให้ดูเพราะว่าอาจจะไม่ใช่จุดเด่นอะไรมากมาย แต่มีกล้องมาให้น้องๆ ก็สามารถที่จะเซลฟี่ สามารถที่จะถ่ายรูปส่งงานให้กับคุณครู หรือว่าถ่ายรูปสอบถามคุณพ่อคุณแม่ในเวลาเรียนได้ ในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ Kid Mode อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะตั้งค่าควบคุมการใช้งานต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแอป เวลาในการใช้งาน การเข้าเว็บไซต์ต่างๆ สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่เหมาะกับน้องๆ หนูๆ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นของขวัญในช่วงปีใหม่แบบนี้มากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตดีๆ หรือว่ามองหาแท็บเล็ตเอาไว้สำหรับเรียนออนไลน์ยังไงก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยละกันครับ ในราคาเปิดตัวเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับ ตามตัวแทนจำหน่ายต่างๆ เดี๋ยวไงรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็แล้วกัน
ขอเพิ่มเติมเรื่องของศูนย์บริการหลังการขายกันสักหน่อยก็แล้วกันครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะกังวลนะครับว่าหลังจากที่ซื้อแล้วเนี่ยจะเอาไปเข้าศูนย์ที่ไหนใช่ไหมครับ ในรุ่นนี้นะครับเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับเขาจะเป็นแบบ door to door service นะครับรับเครื่องถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ยังควบคุมทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วไทยด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกทมนะครับสามารถ walk in เข้าไปได้เลยนะครับ หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ตามเวลาทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผม
เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกัน หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ถ้าใครใช่ฝากกดแชร์ด้วยก็แล้วกัน ยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Tech Out ก่อนใครนะครับ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม บ๊ายบายครับ